มาครับผมกราบสวัสดีพี่พี่ทางบ้านทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมนัทคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผมณเวลานี้ณตอนนี้นะครับผมคู่นี้ผมมองว่าเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับผมวินาทีนี้ไม่มีคู่ไหนเหมาะสมเท่าคู่นี้อีกแล้วนะครับผมโจณัฐวุฒิกับชาโดสิงห์มาวินนั่นเองนะครับผมนะครับที่คู่นี้นะนะครับชาโดนะครับผมที่เพิ่งได้สัญญาวันมาหมาดเลยนะครับผมที่เอาชนะ สี่ห้า ไฟติดต่อกันนะครับผมแล้วเพิ่งได้สัญญาวันใหญ่มาหมาดๆนะครับผมแล้วก็ติดอยู่ใน ranking ที่สี่นะครับผมในกติการุ่นมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับผมโอ้โหบอกได้เลยว่าฟอร์มกำลังสดกำลังจ้าเลยสำหรับชาโดสิงห์มาวินนะครับผมถ้าจะไต่ ranking ขึ้นไปอยู่อันดับ ranking ที่สามและ ranking ที่สองและ ranking ที่หนึ่งนะครับผมต้องผ่านกับโจณัฐวุฒิเป็นคนแรกก่อนเลยนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ตอนนี้นะครับสิงห์ชาโดสิงห์มาวินนั่นเองนะครับผมบอกเลยนะว่าคู่นี้ถ้าเจอกันบอกเลยว่ามันแน่นอนนะผมบอกได้เลยว่าคู่นี้รักพี่เสียดายน้องอย่างแน่นอนนะสำหรับคู่นี้นะครับผมคู่นี้ผมบอกได้เลยนะมันไม่มีคู่ไหนที่จะหาคู่เปรียบเทียบและเหมาะสมที่สุดณตอนนี้อีกแล้วนะขอรับท่านพี่นะครับผมโอ้โหชาโดสิงห์มาวินนะฟอร์มตอนนี้กำลังสดกำลังจ้าเลยนะครับผมโจณัฐวุฒิเนี่ยนะครับฟอร์มหลังๆอาจจะทำผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแพ้มาติดต่อเนี่ยกันเนี่ยประมาณสามไฟต์ติดต่อแล้วนะครับผมแพ้แบบแต่ไม่ได้แพ้แบบเชิงว่าคนกากนะนะครับผมแพ้แต่คนแบบมีฝีมือเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแพ้ซุปเปอร์บอลนะครับแพ้ตะวันฉายแพ้บัมปาราคุยาเต้นะครับผมนะครับทุนที่เจอมาเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับผมนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องมาเจออีกกับน้องใหม่อย่างชาโดสิงห์มาวินนะครับผมที่เพิ่งไต่อันดับ ranking มาอยู่อันดับที่สี่นะนะครับผมต้องมาเจอกับโจณัฐวุฒิเลยณนาทีนี้ณตอนนี้นะครับผมนะผมมองว่าโจเนี่ยอาจจะอายุเยอะแล้วนะนะครับผมอายุเนี่ยห่างกับชาโดเนี่ยประมาณสิบปีเลยนะครับบอกได้เลยว่ารักพี่เสียดายน้องแน่นอนสำหรับคู่นี้นะครับผมนะแฟนมวยคิดเห็นยังไงกับคู่นี้ก็คอมเมนต์กันหน่อยละกันนะนะครับผมว่าจะเชียร์ใครนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองได้เลยว่าโจยังไงก็ไม่ไหวกับสดนะนะครับผมสดย่อมบทเก่าอย่างแน่นอนสำหรับคู่นี้แต่ผมก็ยังเชียร์โจอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแบตเตอรี่ก้อนสุดท้ายเอาหน่อยละกันนะเว้ยนะครับผมแล้วเจอกัน